สวัสดี เช้าเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่านครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว TRD วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ พบกันวันนี้นะครับวันเสาร์ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คอกแดนดอกบัวนะครับวันนี้อยู่กับเด็กๆชุด สีสวาด และก็ สีสวาดมีหนึ่งคอกนะครับแล้วก็ในชุดของสีดำแดงนะครับอีกหนึ่งคอก นะครับ อยู่นี้สองคอกนะครับคอกหนึ่งแปดคอกหนึ่งเจ็ด นะครับ รวมสิบห้าตัวครับ วันนี้ก็เข้าสู่ สี่สิบสอง สี่สิบ สี่สิบวันครับสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สิบสองวันนะครับทั้งสองคอกนี้ก็อายุไล่เลี่ยกันแบบห่างกันวันสองวันครับ ก็ รูปร่างหน้าตาก็ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับขนาดก็ใกล้เคียงกัน นะครับบางตัวก็มีจ้ำม่ำมากบางตัวก็อาจจะ ยังไม่จ้ำม่ำ นะครับ ยังยังยังพอมีว่างให้จับจองนะครับท่านใดสนใจก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับ สีสวาดนี้จะ จะยังมี ว่างให้จับจองอยู่เพศเมียครับ ทักทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดู นะครับส่วน สีดำนี่ สีดำมีสี่ตัวนะครับเป็นเพศผู้สาม เพศเมียตัวหนึ่งนะครับนี่เพศเมียตัวนี้ นี่ตัวนี้เพศเมียนะครับ จำม่ำครับ เพศเมียก็ยังว่างนะครับเพศผู้สามตัว นะครับ ริบบิ้นสีฟ้า ริบบิ้นสีเหลืองแล้วก็ริบบิ้นสีขาวครับอยู่โน่น นะครับสามตัวยังว่าง นะครับแล้วก็ สีแดงนะครับสีแดง ริบบิ้นสีแดงตัวนี้ ตัวนี้ครับ แสงอาจจะเข้านิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนเช้าๆ สีแดงตัวนี้จะไปเวียดนามนะครับ จะไปอยู่ที่เวียดนาม แล้วก็ตัวนี้เพศผู้ครับ ออกสีฟางข้าวนะครับ ลิ้นดำ ชุด ชุดดำแดงนี่ลิ้นดำทุกตัวครับ ลิ้นดำทุกตัว ส่วน ชุดสีสวัสดก็มีดำบ้าง ปานบ้างนะครับ ชมพูบ้างแล้วแต่ตัว นะครับ เช่นเดิมครับ ข้อมูลการติดต่อก็อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาตามช่องทางที่ท่านสะดวก นะครับ บางที ในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับ มันให้รายละเอียดได้ไม่เยอะ นะครับ มันด้วยข้อจำกัด นะครับ ไม่สามารถที่จะ ส่งรายละเอียดเป็นรายตัวได้ นะครับ ก็ ลองทักเข้ามาในแชท นะครับ หรือโทรศัพท์กิ้งก้างเข้ามาโดยตรงได้เลย นะครับ ตามตามข้อมูลที่ให้ไว้ นะครับ ชุดนี้มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ นี่ตัวสีชมพูนี่นะครับ ตัวเมียราคาพิเศษ ลองทักทายกันเข้ามาครับ ริบบิ้นสีแดงตัวนี้นะครับ ชื่ออาก้าว่างานนะครับ จะไปเป็น เป็นหนุ่มที่โคราช นะครับ ริบบิ้นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ชื่ออังเปา นะครับ จะไปเป็นหนุ่มที่ อุดร นะครับ อุดรธานี ตัวไหนอีกที่มีเจ้าของแล้ว ตัวกีบบัวนี้จะลงใต้นะครับ นี่ตัวนี้บางคนเรียกบางท่านเรียกว่าเรียกว่าสีขาวนะครับ จริงๆแล้วเป็นสีกีบบัวนะครับ ออกไป ทางเหมือนเหมือนผิวหนังของหมู นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ไปเป็นหนุ่มที่ สมุทรปราการหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดต้องขอไปด้วย ตัวนี้จะไปริบบิ้นสีเขียวอ่อนนี่จะไปเป็น สาวที่พัทยา นะครับ สาวที่พัทยา อาบน้ำให้ครับ อาบน้ำให้เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ พิงแดดกันนิดนึงก่อนนะครับ บนราชธานีนะครับ ตอนกลางวันจะจะแดด นะครับ แดดร้อน มีลมบ้างป่าปลาย พอกลางคืนมานะครับ พอตกกลางคืนมาอากาศจะเย็น ตอนเช้ามีน้ำหมอก <laughs> ยังไงไม่รู้นะครับ ภาวะอากาศของเมืองไทย นะครับ อากาศแบบนี้จะทำให้หลายๆท่านนะครับไม่สบาย นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย นะครับ หลายหลายท่านสอบถามมานะครับว่า เห็นในตาสีฟ้าใน ในสุนัขสีสวาด นะครับ ช่วงนี้จะเป็นในตาสีฟ้านะครับ พอโตมาสักระยะหนึ่งนะครับไอ ความเป็นสีฟ้าจะลดลง แล้วก็ความเป็นสีออกเหลืองๆจะโผล่ขึ้นมา แต่ว่าในสีฟ้ายังยังคงอยู่นะครับ ยังคงอยู่ แต่ว่าจะน้อยลง สีเหลืองจะขึ้นมาแทนที่ นะครับ เป็นลักษณะธรรมชาติของ ไทยหลังอานสีสวาดนะครับ ในตาสีฟ้า ซึ่งไอ้พวกสีดำสีแดงนี้จะจะไม่ในตาสีฟ้าจะไม่ชัดเจน นะครับ วันนี้จะวัคซีน นะครับ วัคซีน ตอนเย็นจะวัคซีนแล้วก็จะดามหูวางบางส่วนนะครับ คง คงดามทั้งหมด ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบห้า ตัวนี่ อ่าอย่างน้อยต้อง ชั่วโมงเกือบเสร็จเสร็จเกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็คงไม่เสร็จเดี๋ยวดามได้เท่าไหร่ก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ดามหู วัคซีนดามหูครับวันนี้ หลายหลายหลายท่านสอบถามมาว่า คอกแดนดอกบัวนี่ใช้วิธีการ วัคซีนอย่างไร นะครับ ผม บอกตรงๆเลยตรงนี้นะครับ ก็คือด้วยด้วยประสบการณ์ที่เราทำฟาร์มสุนัขมานะครับ มานาน นะครับ การวัคซีนก็คือเราจะไปซื้อวัคซีนมา เราไม่ได้เอาสุนัขทั้งหมด ไปที่สัตวแพทย์ นะครับ เพราะว่าไปทั้งหมดคงไม่ไหวนะครับ ก็ลำบากพอสมควรนะครับ ในการที่จะเคลื่อนย้ายสุนัข นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของระยะทางในการที่จะ เอาสุนัขไปที่ร้านสัตวแพทย์ ซึ่งอยู่ในเมืองก็ ห้าสิบหกสิบ กิโล นะครับ ก็ต้องใช้วิธีการเอาวัคซีนมาหาหมาครับ ก็ไปซื้อมานะครับ ฉีดเองครับ บอกตรงๆตรงนี้เลย นะครับ ยกเว้น ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ มีออเดอร์พิเศษ นะครับ มี ความต้องการพิเศษบอกว่าต้องการให้ ได้รับวัคซีนจากสัตวแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งการฝังไมโครชิป นะครับ ตัวนี้ก็ ต้องไปพึ่ง ต้องไปหาสัตวแพทย์ นะครับ การฝังไมโครชิปส่วนมากก็จะฝังในเฉพาะสุนัขที่ เดินทางไปต่างประเทศนะครับ อย่างอย่าง อย่างตัวนี้นะครับ ริบบิ้นสีแดง ก็ต้องฝังไมโครชิป นะครับ โดยสัตวแพทย์ นะครับ เพราะว่าการฝังไมโครชิป ทำไม เอานำส่งสุนัขไปต่างประเทศต้องฝังไมโครชิปเพราะว่าใบ Export Pedigree นะครับต้องมีเลขรหัสไมโครชิปหรือการสักที่หู นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปก็ เขาจะไม่สักที่หูครับสำหรับสุนัขก็จะมาเป็นการ ฝังไมโครชิป ที่บริเวณประมาณ ต้นคอ นะครับ ก็จะเอาเลขรหัสไมโครชิปนั้น มาขอใบ Export Pedigree นะครับเพื่อ ส่งให้กับลูกค้าที่ต่างประเทศ นะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องทำกัน นะครับตอนนี้หมดฤทธิ์แล้วครับกินอิ่ม นะครับตอนนี้พวกนี้ทุกตัวยานมนะครับยานมเรียบร้อย นะครับยานมแล้ว ก็ สัปดาห์นี้ก็ วัคซีน ในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปก็จะเริ่มทยอยจัดส่ง นะครับ เริ่มทยอยจัดส่ง นะครับให้กับลูกค้าที่ สนใจ นะครับที่สั่งจองไว้ นะครับก็ยังมีพอให้จับจองนะครับ ท่านใด อยากสอบถามอยากพูดคุยหรืออยากปรึกษาวิธีการเลี้ยงการดูแลรักษา ก็ยินดีครับให้คำปรึกษา นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันครับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเอ่อเป็นเรื่องปกติ การซื้อการขายขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับถ้ารับ ราคาได้ก็ซื้อถ้ารับราคาไม่ได้ก็ อย่าซีเรียสครับ นะครับไม่ใช่ว่าไม่กล้าถามราคากลัว นะครับหรือกลัวด่าว่า ถามไปแล้ว ถามไปแล้วไม่ซื้อทำไมมาถามอันนี้ไม่ใช่นะครับสำหรับผมแล้ว คือด้วยความยินดีด้วยซ้ำนะครับที่สนใจสุนัขคอกแดนดอกบัวส่วนในเรื่องของการจะซื้อไม่ซื้อนั้น เป็นเรื่องปกติครับเหมือนกับการที่เราไปตลาดล่ะครับ ถามไม่ซื้อแม่ค้าก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า หรืออาจจะมีบ้างนะครับแต่ที่ที่ผมนั้นไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับ โอเคครับฝากความน่ารักของเด็กๆคอกแดนดอกบัวไว้กับทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ อัดคลิปตอนเช้านะครับแต่ว่าจะลงตอนบ่ายตอนเย็นนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ